สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับผมเจงสายลมคนเดิมนะตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Yuri Revenge เหมือนเดิมครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะเกือบอาทิตย์หรือมั้งก็ น่าจะอาทิตย์กว่านะครับ ตั้งแต่ผมลงคลิป Free Fire ไปก็พักยาวเลยครับไม่ได้ ลงคลิปอะไรอีกเลยก็วันนี้ผมก็จะมาลงคลิปแบบ เล่นคลิปอยู่ <laughs> เล่น Yuri Revenge ให้ทุกคนดูนะ ก็ single player เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมี ไอ โปรแกรมช่วยเล่นนิดหน่อยผมว่ามันจะอาจจะช่วยให้ทุกคนดู มันจะโกงๆเลยดูเดี๋ยวทุกคนแน่ดูนะเอ้ย เตรียมดูเตรียมดู หลุด ก็แมปนี้นะผมก็ตามนี้ครับ ผมชอบตรงที่มีปืนใหญ่ครับ ผมชอบมากเลย รัสกูอ้าวเข้าไปแล้ว โอ้ดีจังโปรแกรมอัดหน้าจอเราอ๋อก็ยังเด้งอยู่นิดหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไม่ซีเรียส1 2 3 4 5 6 7 8 ดูทุกคนดูว้าว
Building.
ว้าว
New construction options.
วิธีผมเดี๋ยวผมจะไปจัดการฐานมันด้วย รถถังแค่คันเดียวทุกคนดูทุกคนดู
Cannot deploy here. New construction options.
ผมจะรถถังคันนี้ไป ทุกคนดูทุกคนดู
Securing position.
คันเดียวก็พอ ต้องกลัว บอทอะ กลัวทำไม ทุกคนดู เนี่ย ทุกคน ผมก็ปล่อยให้มันยิงฟรีไป รถถังผมเป็นอมตะอยู่แล้วไม่มีวันตายรถถังผมเป็น
New construction options.
รถถังพิเศษครับผมทุกคนมันเคลือบด้วย หินต่างดาวครับ เลยมันจึงไม่มีวัน แตกสลาย มันวิ่งตลอดคนผมก็ใส่ชุดเกราะเคลือบหินต่างดาวเหมือนกันนะมีวันตายครับผม <laughs> โม้ใหญ่ละ เดี๋ยวผมจะสร้าง รถเลเซอร์ไปสักอันนะไม่สร้างไม่ได้นี่วะ ต้องสร้างไอ้ฐานให้ ครบๆก่อน
Construction complete. New construction options. Building. New construction options.
รถเลเซอร์น่าจะสร้างได้แล้วผมโอเครถเลเซอร์สร้างได้ละ
Building. Unit ready.
ไปลุย รถเลเซอร์แค่คันเดียวก็พอครับ เดี๋ยวเราจะมาเห็นไหมทุกคน รถถังผมไม่มีวันตายเห็นไหมทุกคน รถถังผมเคลือบหินไคโลไว้แล้วครับ เคลือบทุกคันครับหินไคโล ตูมตูมตูม ตูม ตูมโอ้โหมีการสร้างฐานแร่ ไว้อีกกันไว้เลยนะทุกคน
Unit promoted.
บอทนี้ช่างไล่กาดกันทุกคนนะ มันจะเป็นการปิดเกมที่ไวที่สุดนะโดยการใช้
Unit promoted.
unit รถเลเซอร์แค่คันเดียวนะ ทุกคนดู <laughs> เห็นไหมทุกคนหินไคโลนี่ดีนะทุกคน
Unit promoted.
<laughs>
Player defeated.
ไอ ไม่รอดไม่รอด ต่อไปก็จะเป็นฐานสีเขียวนะผมจะไปถล่มฐานสีเขียว มาทางนี้ทางนี้ทุกคนทางนี้คนนี้ เอ้าฐานสีเขียวมีโต อ๋อฐานสีเขียวไปไกลแล้วครับผม มีแบบสร้างปงสร้างปิดด้วยครับตอนนี้ แต่ผมไม่กลัวครับรถถังผมเคลือบหินไคโลครับ ถังผมเคลือบหินไคโลครับ เราก็ยิงฟรีไปเรื่อยๆครับโอ้โหทุกคน เดี๋ยวกำจัดไอ้ตัวนี้ปิดหนึ่งก่อน ถังคันเดียวก็พอครับ คันเดียวก็สามารถปิดทั้งเกมได้ ทุกคนคงรู้นะว่าผมใช้อะไรช่วย ก็มีคลิปบอกนะว่า มันเป็น โปรแกรมช่วยเล่น ที่มีฟังก์ชัน8ตัวผมก็เคยสอนไปนะว่า ก็เคยแจกไปด้วยว่า โหลดยังไงใช้ยังไงก็บอกมีอีกคลิปหนึ่งก็จะทุกคนก็ตามดูในช่องได้นะผม
Player defeated. You are victorious.
ยังไงก็วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ จริงสลมลาไปก่อนขอบคุณครับผมที่รับชมและรับฟัง